สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในหนังสือพูดได้by พี่เป๊ก เราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของ เครื่องยนต์ฝ่าทะลุวิกฤตนะครับไม่ใช่เป็นชื่อหนังนะครับครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสคุยกับ ผู้รู้ท่านหนึ่งท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักๆเลยเนี่ยนะครับอยู่3เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่1ก็คือเป็นการลงทุนจากต่างประเทศนะครับปัจจุบันนี้วิกฤตนี้เนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนจากต่างประเทศเครื่องยนต์นี้ใกล้ดับไปเลยนะครับ เครื่องยนต์ที่2ก็คือว่า เป็นภาคของการส่งออกและการท่องเที่ยวอันนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเครื่องยนต์นี้ผมคิดว่าปัจจุบันนี้ดับไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ที่3คือการอุปโภคบริโภคภายในประเทศนะครับปัจจุบันนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะอัดฉีดเม็ดเงินนะครับเข้าไปภาคของประชาชนที่จะเพิ่มการอุปโภคบริโภคภายในประเทศนะครับก็หลากหลายโครงการนะครับผมก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะแล้วเราในฐานะที่เราเป็นคนทำงานเนี่ย เราก็ควรต้องมีเครื่องยนต์นะครับที่จะฝ่าทะลุวิกฤตเหมือนกันนะครับผมก็เลยมานั่งคิดว่าเราก็มีเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ที่ผมจะมาแชร์วันนี้ก็คือ มันมี3เครื่องยนต์นะครับที่เราจะฝ่าทะลุวิกฤตไปได้อันที่1เลยคือสติ นะครับวิกฤตแบบนี้ต้องบอกว่าสติมาปัญญาเกิดนะครับเราอยู่กับปัจจุบันให้มากหน่อยนะครับอดีตผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็อย่าไปจมปลักกับมันนะครับ บางท่านคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้เงินใน 5,000 ของรัฐบาลบางท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะตกงานเรา ถูกลดเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นเราอย่าไปจมปักอยู่กับอดีตเพราะเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ การ มัวแต่ไปกังวลกับอนาคตมากเกินไปก็จะทำให้เราประสาทกินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันให้มากหน่อยนะครับเครื่องยนต์ที่2นะครับคือสตางค์นะครับงั้นผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยเงินสดเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ บางท่านมีมากบางท่านมีน้อยก็ต้องรัดเข็มขัดบริหารจัดการสตางค์ให้มันดีนะครับและเครื่องยนต์ที่3คือ store นะครับ store แปลว่าอะไรครับ store คือเปรียบเหมือนหน้าร้าน นะครับเราต้องกลับมาสำรวจตัวเองนิดหน่อยว่าหน้าร้านเรานะครับเรามีสินค้าอะไรนะครับงั้นปัจจุบันนี้เรามักจะได้ยินคำว่า new normal บ่อยมากนะครับ new normal คืออะไร new normal คือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่เป็นปกติ นะครับเช่น สมัยก่อนนู้นเนี่ยถ้าจะบอกว่า เราจะมาประชุมกันบนออนไลน์เนี่ยอาจจะยากมากนะครับหรือ การเรียนรู้บนออนไลน์นักเรียนนักศึกษาเรียนบนออนไลน์เนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยมีเลยนะครับงั้นในอนาคตสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็น new normal ก็ได้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นประมาณนี้นะครับดังนั้น เราก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเองนะครับว่า และเราอะนะครับเรามีสินค้าอะไรนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าองค์กรเองเนี่ยหลังจากวิกฤตผ่านไปนะครับก็จะมี new normal บางอย่าง ลูกค้าก็จะมี new normal บางอย่างงั้นตัวเราเองเราควรต้องมี new normal บางอย่างเหมือนกันนะครับนะเรา สำรวจตัวเองแล้วลองหาดูว่าเรามีทักษะอะไรหรือเราก็ต้องมีความสามารถอะไรหรือหน้าร้านเรานะครับเราควรต้องมีอะไรที่เป็น new normal แล้วเราก็ฝึกฝนพัฒนาสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าวิกฤตนี้เนี่ยมันมีวันจบแน่นอนช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อวิกฤตจบเนี่ยนะครับชีวิตเราต้องเดินต่อและเราต้องวิ่งเลยไม่ใช่เดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังเรื่องของ3เครื่องยนต์ในการฝ่าทะลุวิกฤตนะครับ1คือสติ2คือสตางค์3คือสโตร์นะครับครับก็ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ ชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กด Subscribe นะครับ บน YouTube ช่องของหนังสือพูดได้by พี่เป๊กสำหรับวันนี้สวัสดีครับ